สวัสดีแม่ค้าทุกท่านที่ติดตามเพจบ้านทิชาเสื้อผ้าเด็กขายส่งนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตงานนะคะ ให้แม่ค้าได้ดูกันนะคะ สินค้าจะเป็นงานตัวอย่างค่ะ เราไม่ได้แกะทุกแบบให้ดูนะคะ แต่จะให้ดูว่างานแบบนี้มียังไงบ้างนะคะ ให้แม่ค้าได้ดูคร่าวๆเนาะสินค้าของเราจะเป็นงานคละแบบคละไซส์ค่ะคุณแม่ซึ่งไม่สามารถที่จะเลือกแบบเลือกไซส์ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ไซส์ของเราก็จะมีไซส์ 90 ถึงไซส์ 160 ค่ะ สินค้าคุณภาพดีมือหนึ่งแพ็คถุงทุกชุดค่ะนะคะ รับรองว่าสามารถที่จะทำกำไรได้ตั้งแต่ 20%ถึง 50%ได้เลยนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นมาบอกนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ รหัสสินค้า B สินค้า C รวมกันได้เลยในราคา 95 บาทเท่านั้นขั้นต่ำ 30 ชุดค่ะ สินค้า B จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีกว่านะคะ เพราะว่าจะมีงานบุขนด้วย ซึ่งงานบุขนราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะให้ในราคาพิเศษค่ะ ไม่ว่าลูกค้าเก่าแม่ค้าที่จะเอาไปเติมสต็อกนะคะ หรือว่าแม่ค้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มจะขายนะ แนะนำเลยนะคะให้สั่งขั้นต่ำนะคะ ไปจำหน่ายได้เลยนะ ลองไป test ตลาดดูนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเสื้อผ้ากันหนาวขายดีมากนะคะ งานของเราถูกกว่าหน้าเว็บแน่นอนค่ะ ไปซื้อหน้าเว็บขายส่งยังไม่ได้ราคานี้นะ บอกเลยว่าถูกมากๆนะคะ 95 บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ ค่าขนส่งนะคะอยู่ที่ขั้นต่ำ 30 ตัวก็จะส่งอยู่ที่ประมาณ 150 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะแคปจอตรงนี้นะ รับโปรโมชั่นได้เลย งานรหัส B บวกรหัส C ได้ในราคา 95 บาท เราคะแบบให้ค่ะ รับรองว่างานดีแน่ๆ เราคัดงานให้แน่นอนนะคะ รีบสั่งสั่งก่อนได้งานสวยไปขายก่อนนะคะ ใครสนใจทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ